สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน สวัสดีน้องๆที่สนใจในกีฬาเซปักตะกร้อ หรือการเดาะตะกร้อของลูกหวายไทยนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับครูมีนหรือครูชยรบอุตตะระนาค ครูในกลุ่มสาระ การเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ครูในสังกัดสปป.นครศรีธรรมราชเขต 3 วันนี้ครูมีนจะนำเสนอการเดาะตะกร้อด้วยหัวเข่า นะครับ ก่อนอื่น ให้นักเรียนและน้องๆ ต้องมีการวอร์มยืดเหยียดนะครับ กล้ามเนื้อก่อนเพื่อ ลดอาการบาดเจ็บนะครับ ก่อนเริ่มเล่นและหลังเริ่มเล่นนะครับ ถ้า วอร์ม ยืดเหยียดนะครับสากลก็มี2หลัก2ท่าด้วยกัน ก็คือการ นะครับ ยืดด้านหน้านะครับหัวเข่าด้านหน้า นำมือมานะครับประกบที่หัวเข่านะครับ แล้วค้างไว้10 วิครับ เพื่อความถูกต้องของท่าครับ ต่อไปก็ด้านซ้ายครับ ยกเหมือนกันเลยครับ ค้างไว้10 วิเช่นเดียวกัน ต่อไป นะครับดัดถ้ายืดดัดด้านหลังบ้าง ค้างไว้10 วิเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อความถูกต้องของท่าครับ ต่อไปสลับเป็นด้านซ้ายครับ ยืดไปเลยครับ มาดูขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนการ เดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูท่าก่อนนะครับว่า นักเรียน ทำท่าถูกต้องไหมนะครับ เรามาดูกันด้านข้างครับ มาดูกันด้านข้าง เพื่อความชัดเจนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นำมือด้านที่ถนัดด้านขวานะครับ ยกขึ้นมานะครับขนานกับลำตัวครับ แล้วจากนั้นก็ให้ นำ หัวเข่านะครับ ด้านตนเองที่ถนัดนะครับ ยกขึ้นมาครับ สัมผัสนะครับ ประสาน ถูกกับมือ ด้าน ขวานะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ 2 3 4 5 6 จากนั้นนะครับ เราลองมาเปลี่ยน ข้างที่ ไม่ถนัดดูบ้าง นะครับ1 2 3 4 5นะครับเหมือนกันครับกับด้านขวา ต่อไปนะครับเมื่อถ้า ยกของเราถูกต้องแล้วนะครับ ก็มาดู ขั้นตอนที่1นะครับสเต็ปแรกนะครับ วิธีที่1นะครับ ให้ นักเรียนนะครับเดาะ จำนวน1ครั้งนะครับ การเดาะตะกร้อด้วยหัวเข่านะครับเหมือนกันกับการเดาะ ตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในและการเดาะตะกร้อด้วย ศีรษะนะครับ มาดูครับ ใจเย็นๆครับการเดาะตะกร้อด้วยหัวเข่านะครับ ต้องไม่รีบร้อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ดูตัวอย่างครับ เห็นไหมครับ 2ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยๆ มาดูด้าน ซ้ายบ้างด้านที่ไม่ถนัดครับ เห็นไหมครับหัวเข่า ตั้งฉากครับ ลูกมันก็อยู่กับ ตัวครับ เห็นไหมครับ พยายามอย่าให้ลูกนะครับ ถูกบริเวณ บ้าหัวเข่านะครับ พยายามอย่าให้ลูกถูกบริเวณ ข้างหน้าหัวเข่านะครับหรือเบ้าหัวเข่า และก็พยายามอย่าให้ลูกนะครับถูกบริเวณ นะครับเอว หรือด้านในจนมากเกินไปนะครับ จะทำให้ลูกนะครับไม่เด้งนะครับชิดกับลำตัวครับดูครับเห็นไหมครับ ถ้าลูกไปถูกกับเบ้าหัวเข่าด้านหน้ามันก็จะไปด้านหน้าครับ เห็นไหมครับไปด้านหน้าทันทีเลย เห็นนะครับต่อไป นะครับ เรา ฝึกความชำนาญ การเดาะตะกร้อด้วยหัวเข่า1ครั้ง ได้แล้ว ให้นักเรียนนะครับเพิ่มจำนวนในการเดาะตะกร้อนะครับ มากขึ้นนะครับ มาดูเลยครับสเต็ปที่2นะครับการเพิ่ม จำนวนการเดาะตะกร้อนะครับ จาก1ครั้งเป็น2ครั้งครับ1 2นะครับ1 2เหมือนกันนะครับซ้ายขวาสลับกัน เหมือนกันครับเห็นไหมครับ เหมือนกันครับ เหมือนกัน มาดู step สุดท้ายครับ step ที่3คือการเดาะตะกร้อด้วย ข้างที่ถนัด1ครั้งและข้างที่ไม่ถนัด1ครั้ง นั่นก็คือเดาะขวา1ครั้งเดาะซ้าย1ครั้ง มาดูด้านข้างนะครับเพื่อความ ถูกต้องของ ท่าและความชัดเจน นะครับ ให้นักเรียนนะครับ สลับนะครับการเดาะ นะครับนะ ขึ้นมา2 1 2นะครับแบบนี้สลับ นะครับเอามือนะครับ สัมผัสกับหัวเข่านะครับ ต่อไปลองมาปฏิบัติจริงกันดูบ้าง พร้อมครับ1 2นะครับเห็นไหมครับลูกจะ อยู่บริเวณ นะครับ หน้า ลำตัวของเรา ลูกจะไม่เฉไม่ แกว่งไปไหนนะครับ เนี่ยครับ 1 2นะครับ1 2 1 2เมื่อ นักเรียนฝึก จนชำนาญแล้วก็ สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆได้ครับ มาดูนะครับเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ1 2 3 4 5 6นะครับเพิ่มได้นะครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ เพิ่มขึ้นไป เห็นไหมครับ โอเค เมื่อเรา ฝึกจนเกิดความชำนาญคุ้นชินมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว สามารถนำทักษะนี้ไปใช้ใน การแข่งขันหรือ ในการ ออกกำลังกายได้ครับ สำหรับวันนี้ครูมีนขอฝากไว้ เพียง แค่นี้ครับสำหรับวิชาการเดาะตะกร้อ ด้วยหัวเข่าครับ แล้วพบกันใหม่ ใน EP หน้า ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ